กลับมารับสายโฟนอินกันต่อเลยดีกว่าเนาะนะกับเบอร์ 021169945 นั่นเองครับผมกับรายการฮวงจุ้ยเปลี่ยนชีวิตคุณผู้ชมนั้นเตรียมข้อมูลมาเลยนะครับเองครับผมนะชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนั่นเองครับผมตอนนี้มีสายแล้วเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
นุครับผม
คุณนุนะครับพี่นุครับขอวันเดือนปีเกิดหน่อยครับ
15 กันยา 2506วันอาทิตย์ครับ
15 กันยา06นะครับ
06 วันอาทิตย์ เวลาเกิดครับ คร่าวๆก็ได้
ก็ 06.20 ครับ
นี่ขนาดคร่าวๆเนี่ยมี20ด้วย <laughs> อ่ะ
ครับผมทราบเรื่องอะไรครับ
เดี๋ยวทราบท่าน ครับผม
เรื่องที่อยากทราบก็คือ การเงินการงานแล้วก็ความรัก
อ่ะทั่วไปครับอาจารย์
โอ้ปีนี้เหนื่อยหน่อยนะเพราะเกิดเถาะนะครับเกิดเถาะเนี่ยเข้าชงเต็มๆปีนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่ต้องระวังหลักๆเลยก็คือเรื่องตัวเองกับเรื่องเดินทางไกลเรื่องญาติผู้ใหญ่ครับผมนะฮะ
ครับ
อันนี้ต้องระวังให้มากเพราะว่าเข้าชงเต็มๆนะครับ แล้วธาตุของคุณประจำตัวก็คุณเกิดวันละกาซะด้วยนะครับ
ครับ
ธาตุประจำตัวก็เป็นธาตุทองละกาซะด้วยนะครับ
ครับ
ทองละกา
ครับถือว่าเป็นธาตุที่
อืม
เป็น นักษัตรที่ ชงด้วยนะชงร่วมเขาเป็นไทยสวยชงตัวเองด้วย
ครับ
โอ้โห
แล้วปีก็
อืม
ถือว่าโดนชงหลักด้วย
ชง วันนี้ชงหมดเลย
นะครับ
อืม
โดนเต็มๆเลยครับ
ตอนนี้ชีวิตคุณพี่นุเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยสิ
อะไรนะครับ
ตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับว่ามันเรื่องการงานหรือนี่มันแย่ลงกว่าเดิมไหมหรือไง
ช่วงนี้ ก็อาจ ส่วนใหญ่จะเดินทางบ่อยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ มักจะมีเรื่องคือว่าให้ต้องจ่ายเงินอยู่ตลอด
ใช่ครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นละกาไฟนะครับ
อ๋อมีเรื่องให้เสียอ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นพอคุณเป็นธาตุทองปั๊บเนี่ยไฟมันจะเผาทอง
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณมีเรื่องต้องเสียทรัพย์เยอะแน่นอน
เสียบโอ้โห
นะครับ แล้วยิ่งถ้าออกไปข้างนอกไปไกลๆอย่างเงี้ยก็จะเสียมากขึ้นจะมีปัญหาเรื่องเสียทรัพย์มากขึ้นแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งมากขึ้นต้องระมัดระวังนะครับ
นี่มีปากมีเสียงกับใครบ้างแล้วหรือยังครับ
ช่วงนี้ก็ มันเหมือนมีกับข้างข้างบ้านเนี่ยครับ
อ๋อนั่นน่ะมา
ครับต้องระมัดระวังปีนี้ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับเรื่องทะเลาะเบาะแว้งคดีความ
อาจารย์แล้วเขาจะพ้นจากตรงนี้เมื่อไหร่ผมโอ้โห
ก็ประมาณธันวา23ธันวาก็พ้นนะครับ
อีกนิดเดียวคุณพี่อึดใจเดียวนะเดี๋ยวก็จะดีขึ้น
ครับ แต่ก็ ถ้าจะแก้ก็ต้องใช้ธาตุดินเยอะๆนะครับ
ครับผม
ช่วงนี้ถ้าจะแก้ไฟตรงนี้เนี่ยคุณต้องใช้
ครับ
ธาตุดินนะพวกสีเหลืองสีครีมสีน้ำตาลเยอะๆนะครับ
อื
สีครีม
ม สีครีมสีเหลือง
น้ำตาล
ครับสวมใส่พวกหินสีพวกนี้ก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
ก็จะลดไฟลงได้บ้าง
จริงๆนะมันผมเองเนี่ยปีนี้ผมก็ชงคุณพี่โนะก็คืออาจารย์เนี่ยเขาก็จะให้ผมใส่
ครับ
Tiger Eye อาจารย์ใส่ได้ไหมอาการได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ Tiger Eye ใช่ครับ
มันจะลดน่ะอย่างผมเองเนี่ยผมมีความกังวลมากเพราะว่ามันขาด
ครับ Tiger Eye แบบนี้ครับนะครับเนี่ยสีออกน้ำตาลเป็นสีธาตุดินเนี่ย
สี ไม่แพงนะไม่แพงเลยเอา
ครับเป็นของไม่แพงครับเป็นของไม่แพงนะครับหาซื้อได้นะครับ
ของแท้มัน ใช่ ครับผมก็ไปซื้อ
อ๋อ
ก็
มาใส่
ใส่จนถึงธันวานะครับแล้วก็จะพ้นชง
เอาถึงธันวา
ครับ
แต่ธาตุประจำตัวของคุณเนี่ยเนื่องจากเป็นธาตุทองเนี่ยสิ่งที่คุณต้องแก้ไขก็คือว่าต้องใช้ธาตุน้ำเยอะๆนะครับ
อ๋อ
สรุปแล้วอาจารย์
ต้องใช้ฟ้าน้ำเงินดำเยอะๆนะครับ
อ๋อ อ๋อฟ้าน้ำเงินด
นะเพื่อจะลดธาตุทองซึ่งหมายถึงทิฏฐิ อำนาจนะครับพอบางครั้งเราเป็นธาตุทองมากเรามีอำนาจมีทิฏฐิมากมันก็ทำให้เราทำงานลำบาก นะครับการใช้ธาตุน้ำเข้าช่วยก็ทำให้เราซอฟลงทำให้เราสามารถจะปฏิสัมพันธ์กับคนได้ดีกว่านี้นะครับไม่งั้นบางครั้ง
ำอืม ครับ ครับ
เราพูดไปเนี่ยเนื่องจากเราเป็นลากาเนี่ยเราเป็นทองลากาไก่ก็คือจิกกัดเพราะฉะนั้นการพูดไปบางครั้งเราพูดด้วยความหวังดีคนอื่นเขาจะคิดว่าเราไปเหน็บแนมเขาก็มีนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการพูดการจาของเราปกติเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนจิกกัดเหมือนไก่นั่นเอง
แต่ ความคิดเราคิดว่าเป็นเรื่อง
แต่ความคิดเราจริงๆเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องอย่างนั้น
อืม
นะเนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือต้องใช้ธาตุน้ำเยอะๆนะครับครับผม
ใช่ นะ
อ๋อครับ
ครับผมสรุปแล้วอาจารย์เขาต้องสีอะไรยังไงกันแน่อาจารย์ถึงจะ
ครับ ก็คือต้องสีฟ้าน้ำเงินดำนะครับ
ครับ
แต่ปีนี้เนี่ยเนื่องจากโดนชงด้วยพลังของไฟเนี่ยก็ต้องลดไฟก่อนก็ต้องใช้ธาตุดินเยอะๆก็คือสีเหลืองสีครีมสีน้ำตาลเยอะๆนะครับ
แล้ว
ก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้
เหลืองสีน้ำตาล
ใส่พร้อมๆกันได้ไหมอาจารย์หรือยังไงเอ่ย
ไม่ครับคือปีนี้ยังไงขอให้ใช้พวกธาตุดินก่อนเพราะว่าโดนชงแรงนะครับ
เพราะฉะนั้น ครับผมปีนี้เนาะไปหารองเท้ากระเป๋าเสื้อนะที่ใส่ประจำวันนี้ก็ได้เนาะพยายามให้มีสีเหล่านี้เนี่ยอยู่ในตัวเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงผมบอกเลยว่าของตัวผมเองไม่ค่อยมีความเชื่อแต่สุดท้ายก็ต้องเชื่อจริงๆนะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ครับครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูเรื่องความรักให้กับคุณพี่เขาเลยนะความรักเป็นยังไงอาจารย์
อ๋อ โอ้มีคู่ยากเหมือนกันเพราะเป็นธาตุเหมือนนะครับอันนี้ก็เลยอาจจะเพราะว่าเป็นธาตุที่เป็นธาตุทองมากก็เลยทำให้ค่อนข้างพูดไปแล้วเหมือนไปทะเลาะกับคนอื่น
อืม อืม
คือทิฏฐิสูงอะครับคนที่เป็นธาตุทองมักจะทิฏฐิสูง
อืม อืม
ทำให้เวลาพูดเนี่ยก็จะหาคู่ยากคือพูดไปเหมือนบางครั้งแทนที่เราจะพูดชมเขากลายเป็นพูดบอกเขาเฉยๆเงี้ยเขาก็คิดว่าเราเนี่ยไปว่าเขา
ว่าเขารู้สึกไม่ชอบเลยอ๋อ
ครับคนธาตุทองจะเป็นอย่างนี้คือเหมือนพูดขวานผ่าซากเกินไปครับผม
อืม แต่จริงๆแล้วมีความจริงใจล้วนๆเลยนะผมเข้าใจพี่เขานะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมครับ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ครับผม
ก็02ครับผม1169945เนาะใครที่อยากจะทราบในเรื่องราวของธาตุประจำตัวหรือว่าตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตนะเป็นความเชื่อในส่วนตัวส่วนบุคคลนั่นเองครับผมนะใช้วิจารณญาณแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความเชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ลองดูมันก็ไม่เสียหาย
ครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติครับนะครับจริงๆไม่ใช่เรื่องความเชื่อเป็นเรื่องธรรมชาติ
เราก็ เนาะ เรื่องธรรมชาติเนาะอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
วันเพ็ญค่ะ
คุณวันเพ็ญครับผมขอวันเดือนปีเกิดหน่อยครับ
8 กันยา 2509
เวลาเกิดครับ
2509
6 โมงเช้าค่ะ
06.00 น ครับเรื่องนี้อยากจะถามครับ
โมง
ถามอยากทราบว่าจะมีโชคลาภบ้างไหมคะ
โอ้ปีนี้มีไฟเข้ามานะของคุณเนี่ยเป็นธาตุทองเพราะฉะนั้นโดนไฟเล่นงานเพราะฉะนั้นเรื่องโชคนี่ต้องหยุดไว้ก่อนนะครับระวังเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก่อนนะครับ
ตอนนี้คุณพี่ทำงานอะไรอยู่ครับ
อ๋อเหรอคะ ไม่ได้ทำค่ะ เป็นแม่บ้านค่ะ
แม่บ้านอยู่บ้าน
อ๋อเป็นแม่บ้านนะครับ
โชค
คือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าปีนี้ไฟเข้ามาเนี่ยมันกลายเป็นไฟเยอะเกินไปเพราะคุณเกิดก็มาเมียแล้วเป็นไฟแล้ววันที่เกิดก็เป็นมาเมียอีกนะครับ
ค่ะ
โอ้
มันก็เลยเท่ากับไฟตอนนี้ในตัวคุณมันเยอะเกินไปแล้วคุณจะอึดอัดด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จริงๆปีนี้ควรจะใช้ธาตุดินเยอะๆนะครับ
อาจารย์ธาตุประจำตัวของเขาคือธาตุอะไรครับ
คือธาตุทองครับเป็นทองวอก นะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นทองแล้วโดนไฟเยอะขนาดนี้ก็เท่ากับว่าโดนล้อมด้วยไฟก็จะเหน็ดเหนื่อย
อ๋อ
เหนื่อย
นะครับแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองบางครั้ง นะครับ วิธีแก้ก็คือเนี่ยครับก็คือต้องลดไฟที่มีอยู่ในตัวเองให้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็คือต้องใช้พวกธาตุดินนะครับ
ก็จะเป็นสีครีมนะสีน้ำตาลสีเหลืองอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ใช้ธาตุดินแล้วก็ธาตุตัวเองก็คือธาตุทองอยู่แล้วก็คืออาจจะใช้พวกสีเงินสีทองพวกโลหะใส่พวกโลหะช่วยนะครับก็จะทำให้ตัวเองดีขึ้นมีความมุ่งมั่นมากขึ้นมีอำนาจบารมีมากขึ้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คือยังไงตอนนี้คือมีปัญหาอะไรกับตัวแบบก็ความคิดเหรอคิดมากเหรอหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ ก็มีเครียดเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละค่ะ
ครับเพราะว่าปีนี้ไฟเยอะแล้วคุณมีไฟเยอะอยู่แล้วอะครับมันเหมือนกับคุณมีพลังอะไรที่มัน คุณไม่ชอบแล้วมันมาอีกอึดอัดนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วก็ต้องมีเรื่องแล้วครับนะฮะและปีนี้มันก็เหมือนเป็น เหมือนกับ มันตามต่อเนื่องมานะครับเพราะฉะนั้นจะพ้นจริงๆก็คือปีหน้าครับ
ครับ ปีหน้าอาจารย์ครับเรื่องการเงินของเขาก็เป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วถ้าสามารถลดไฟได้เนี่ยการเงินจะดีขึ้น หรือว่าเสริมด้วยโลหะทำอะไรเกี่ยวกับพวกโลหะหรือพวกราชการก็จะดี นะครับ
แต่นี่ก็เป็นแม่บ้านอาจารย์ก็หาซื้อ
อ๋อเหรอคะ
เพราะฉะนั้นก็คือต้องลดพวกไฟให้ได้นะครับ
พวกโลหะ ครับ
นะพวกยุ่งเกี่ยวกับพวกไฟของร้อนให้น้อยๆหน่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็เสริมตัวเองด้วยโลหะนะครับแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ปีนี้ยังไงก็ขอให้ใช้ธาตุดินเยอะๆนะครับเพราะปีนี้
นะดูแล
ค่ะ
ไฟแรงจริงๆนะครับครับผม
สุขภาพเลยละกันเนาะก็อาจารย์ก็ห่วงเรื่องสุขภาพนะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่หลักๆคือต้อง
ค่ะ
ครับผม
ระวัง
ตอนนี้ยังไม่มีโชคมีลาภเนาะตัวเองเนาะขอบคุณมากเลย
ครับ
ค่
นะคะ
ครับ
ะ
คุณพี่สวัสดีครับ พักเบรกก่อนดีกว่าครับผมเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาเปิดรับสายโฟนอินกันในเบรกสุดท้ายเนาะ 021169945 ครับช่วงหน้าครับ